วิธีการยืดกล้ามเนื้อหน้าแข้งตรงนี้นะคะ ปกติแล้วมัดนี้นะคะ จะทำหน้าที่ในการกระดกข้อเท้าขึ้นแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะยืดมันนะคะ ก็ทำตรงข้ามค่ะ ก็คือถีบปลายเท้าลง โดยปกติแล้วถ้าคนที่ตึงกล้ามเนื้อมัดนี้มากๆนะคะ แค่ถีบเท้าลงเนี่ยก็จะรู้สึกตึงเป็นเส้นตรงนี้นะคะ รวมถึงหน้าข้อเท้าตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะยืดมัดนี้ให้มากขึ้น วิธีการง่ายๆค่ะทำแบบนี้เลยก็คือให้เรานั่งนะคะถีบปลายเท้าลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆถ่ายน้ำหนักมาที่เท้าทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ เราก็จะรู้สึกตึงกล้ามเนื้อหน้าแข้งตรงนี้เลยนะคะ บางคนถ้าตึงมากๆจะนั่งทับแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราก็ค่อยๆค่ะ ถอยก้นมาช้าๆนะคะ ลงน้ำหนักถ่ายน้ำหนักจากมือมาที่ก้นทำช้าๆแบบนี้นะคะ ค้างไว้นะคะ กล้ามเนื้อมัดนี้ก็จะค่อยๆยืด แล้วจนสุดท้ายเราก็จะค่อยๆนั่งได้ค่ะ หรือใครอยากจะไปยืดให้มันมากขึ้นอีกนะคะ วิธีการค่ะ ก็ให้เราเนี่ยหาอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสันหนังสือก็ได้เนาะ เป็นโฟม เป็นอะไรก็ได้ที่ให้เราวางไว้ แล้วก็เอาปลายเท้าของเราค่ะ วางไว้ข้างบนแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆถ่ายน้ำหนักมาเหมือนเดิมค่ะ ถ่าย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 จนนั่งแบบนี้ ก็จะรู้สึกตึงมากๆเลยนะคะ ที่กล้ามเนื้อหน้าแข้งตรงนี้ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ